เกมเริ่มแล้วครับในครึ่งเวลาหลังครับกลับมาสู้กันต่อเกมในครึ่งแรกเป็นทางด้านบางบอนวิลล่าครับ นำอยู่2-0ครับจากประตูของกบแล้วก็พี่อา บางลูกนี้ฟรีดอมโอ้โหจะปลายทางแค่ กบนี่ตัวใหญ่จริงครับ แบบดึงจังหวะนิดนึงอ้าวแล้วเสียบอลให้กับฟรีดอมจังหวะนี้ ไหลกลับมามัด เปลี่ยนออกมาทางขวา มัดอีกครั้งหนึ่งแตะ ขยับแล้วโอ้โหจังหวะนี้ปั๊มบอลกันอยู่จังหวะสุดท้าย เบิร์ด มัดแต่หลบจะไปจังหวะนี้แม่ ไม่ได้ครับ แต่ไปเข้าทางของเรื่องของบางบอนวิลล่าเองครับ
เร็วไล่สูงเฮ้ยพยายามแดนตัวเองแน่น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 ให้พื้นที่แน่นไว้
ยังเป็นบอลของฟรีดอมครับปะ ขยับจะให้อยู่แต่ยังให้ไม่ได้ครับแล้วไหลมาตรงกลาง เปิดฉลับลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ เปิดยัดมาตรงกลางไม่มีใครเลยครับ
เฮ้ยมีสมาธิหน่อยเฮ้ย
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ กบปุ่มยัดมาตรงกลางก็ไม่ได้ครับมิว ดักกลับมาจังหวะสองยังเป็นของฟรีดอมครับ มิวแล้วโอ้โหจังหวะนี้นะ เปิดไม่ผ่านครับกองหลังตัวสุดท้ายเตะทิ้งออกหลังไม่ได้ครับบางบอนวิลล่า ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับฟรีดอม เปิดยัดเสาแรกโอ้โหแล้วลงตัวโหม่งไม่โดนครับ โอ้โหมิวมาสักครู่ครับ ลงตัวโหม่งไม่โดนนิดเดียวเองครับแม่กลางประตูเลยเมื่อสักครู่นี้ถ้าโหม่งโดนสักหน่อยนึงมีโอกาสเลยครับ ปุ่มยัดมาพี่อา โอ้แล้วไปชนกันเองอีกครับแม่จังหวะนี้ โอ้โห เสียบอลให้กับฟรีดอมครับ ตูมจัดกลับมาโมงเช็ดลูกนี้ก็ปูยังสูงเกินไปครับเบิร์ดเก็บบอลลงไม่ได้ครับ เป็นตั้งเตะต่อปากประตูขึ้นมาครับสำหรับบางบอนวิลล่า เล่นกันสั้นๆครับกบ ขยับแล้วไหลลูกนี้ไม่ผ่านครับมิ้วดักบอลได้อารามัดจังหวะนี้ทำชิ่ง 1-2 ไม่ดีครับแม่แล้วตัดกลับมากบ โอ้โหแล้วไปกระโดดหลอกลูกนี้ มัดเบิร์ดคืนกลับมาโอ้โหน้ำหนักไม่ได้ครับเมื่อสักครู่
เนี่ยร้องบอกกันด้วยร้องบอกกันด้วย
ทุ่มยัดกลับมาแบต ไม่ดีครับมัดไหลไม่ผ่านอีกครับดูว่าจะสวนกลับขึ้นมาครับบางบอนวิลล่าแต่บอลยาวเกินไปเอาไปปั๊มบอลจังหวะสุดท้ายโอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่แตะบอลไม่ดีจังหวะสุดท้ายแรงเกินไปครับ เบิร์ดเปิดไปเสาไกลยังมีตัวเก็บบอลได้แล้วปัดมาเสาแรกมาเตะที่มามัดยิงยัดเลยครับโอ้โหตัดสินใจลูกนี้ ยิงหลุดออกไปเองหรือเปล่าครับ แล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาของบางบอนวิลล่า ตั้งป้อม จะโยนไกลหรือเปล่าครับ ทิ้งบอลมาพี่อาเก็บบอลลงได้แต่ว่าห่างตัวไปนิดนึงเสียบอลให้กับฟรีดอมครับจะโต้ขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ แล้วไหลทะลุมาสวยจังหวะสุดท้ายโอ้โหมัดเอาแล้วบอลถูกคิกอยู่เตะทิ้งออกมาได้ครับบางบอนวิลล่า จังหวะเมื่อสักครู่นี้ก็เกือบจะได้เหมือนกันครับฟรีดอม ก็ต้องบอกว่า เงื่อนไขของทางด้านฟรีดอมเนี่ยประตูแรกมาเมื่อไหร่ครับต้องการประตูปลดล็อกครับ ถ้าประตูแรกมาแล้วโอ้โหมัดก็ไม่ถึงอีกครับจังหวะนี้ พยายามจะสไลด์ยิงครับ จังหวะสอง ย้อนกลับมาแปดจับแล้วยิงโอ้โหยัง super save กับมิว ยังมาช่วยเพื่อนบล็อกไปได้ในจังหวะสุดท้ายถ้ามาช้ากว่านี้อีกหน่อยโดนเลยครับ ยังได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งครับบางบอนวิลล่าพี่อาทุ่มเองยัดเข้ามาแล้วโมง ยกขาทุ่มครับโอ้โหเปลี่ยนทุ่มมาเป็นทางด้านฟรีดอมแล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บอีกต่างหากครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ จังหวะทุ่มเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยผู้รักษาประตูออกมาชนกับผู้เล่นของบางบอนวิลล่าเมื่อสักครู่นี้ โอ้เอกครับ เดี๋ยวดูเพื่อนนิดนึงครับด้านข้างสนามเอาน้ำมาให้เพื่อนได้สำหรับฟรีดอมกับทางด้านบางบอนวิลล่า จังหวะนี้เนี่ยถือว่า โดยตำแหน่งเนี่ยผู้รักษาประตูอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบตัวผู้เล่นอยู่แล้วครับ นอกจากจะใช้มือได้แล้วเนี่ยโดนกระทบกระแทกนิดนึงก็อาจจะเสียฟาวล์ได้ครับในกรอบเขตโทษครับ
เฮ้ยเกมรับอ่ะอยู่เซตอยู่แดนตัวเองไม่ต้องเคลื่อนที่เยอะ ยืนให้แน่นๆไว้อ่ะเกมรับอ่ะ
ให้ เบิร์ด
พอเอ็มพอถอยมา
แปะเปิดเปลี่ยนข้ามาไม่ถึงครับ พักลงได้แล้วจับบอลยังยาวไปนิดนึงมิ้วเตะทิ้งขึ้นหน้ามา แบบโมงเช็ดมาปะ จังหวะนี้กระแทกกันแล้วกรรมการไม่ว่าอะไรครับไหลเบียดไหลจังหวะนี้เข้าขวาแล้วล็อกเข้าซ้ายทีหนึ่งเกี่ยวกลับมาแล้วโดนสะกิดจากด้านหลังครับโอ้โห จังหวะนี้นี่ถ้ากลับมาเข้าเท้าขวาได้นี่มีลุ้นประตูเลยเมื่อสักครู่บางบอนวิลล่าครับ โอ้พี่อายเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะไปไม่ได้นะแต่ต้องชมครับ
กรรมการเป็นตัวครับ
เรามีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามว่าจะส่งออนเต้ลงมาครับสำหรับบางบอนวิลล่า <laughs> เปลี่ยนตัวอาครับบางบอนวิลล่าครับจังหวะนี้มันลุ้นจาก set piece ครับสำหรับฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษครับเยื้องออกมาทางด้านซ้ายนิดนึงครับ เหลี่ยมนี้เท้าขวานี่มีลุ้นเลยครับเต้ โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาฟรีดอมเล่นสั้นเลยครับเเคลียร์มาสั้น ทิ้งบอลยาวมาแล้วโอ้โหแม่มัด กระโดดขึ้นมาเช็ดลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ ตั้งเตะมาเล่นสั้นเลยครับให้ลูกนี้เต้ เปิดโอ้โหแม่ยากเกินไปครับแล้วจังหวะสองแม่กบยังมงเช็คต่อมา บังแล้วโอ้โหดูว่ากบ แม่ไปสกัดลูกนี้เกือบจะเก็บกลับมาได้เหมือนกันครับเมื่อสักครู่บางบอนวิลล่ามัด หน่อยหลบสวยแล้วแต่บอลยาวเกินไปจังหวะนี้โดนดึงนิดนึงกรรมการไม่ว่าอะไรครับ ให้เป็นแค่ลูก เตะมุม เฉยๆสำหรับบางบอนวิลล่า แล้วมาดูเตะมุมจังหวะนี้ครับของทางด้านบางบอนวิลล่าทางฝั่งซ้ายครับแบตยกไปเสาไกล แม่แล้ว สะกิดไม่ดีจริงสวนลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับพี่เต้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาสำหรับฟรีดอม ยังเล่นกันสั้นๆครับเร็ว เคาะมาจังหวะนี้ เบิ้ลยาวขึ้นมาก็ไม่ดีครับ เล่นสั้นเลยครับบางบอนวิลล่า เปลี่ยนแกนข้างมาทางขวาสวยแล้วปะ ไหลมามัด จ่ายไม่ดีแล้วโขบจะโต้กลับเอาแล้วบางบอนวิลล่า3คนครับจังหวะนี้ไหลออกมาทางซ้ายอย่ายิงมาไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ โอ้ยังออกมาเซฟได้สวยครับเอกแล้วไหลจังหวะนี้โอ้เก็บบอลไม่ได้ครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนาม จะเอาปิงลงมาสำหรับบางบอนวิลล่า เตะทุ่มจะเอามาไม่ผ่านครับ ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับบางบอนวิลล่า เบิร์ด พุ่งขนานเส้นมาจังหวะนี้แปดยกหลบข้ามตัวได้แล้วยกอีกทีหนึ่ง โอ้โหตรงกลางมาเกือบจะได้ครับพี่อา แล้วจังหวะสุดท้ายก็น่าจะสวนกลับก็จับบอลแรงครับฟรีดอม พุ่งยัดมาที่พี่อาอ้าวแล้วไปโดนแขนกรรมการไม่ว่าอะไรครับโอ้โห จังหวะนี้ให้เป็นบอลทูแฮนด์ครับ แล้วล็อกหลบ2คนจะล็อก3คนได้หรือเปล่าบังอยู่จังหวะสุดท้ายยังแก้กลับมาได้ครับฟรีดอมแล้วเปิดลึกไม่ดีไม่ถึงอีกครับ ไอเดียดีแล้วเมื่อสักครู่ครับ บังแล้วให้ไม่ผ่าน เบิร์ดยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ จังหวะนี้กรรมการให้เป็นตั้งเตะเท่านั้นครับสำหรับบางบอนวิลล่า บัต ปั่นทะลุมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ปิง น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับลูกแบบนี้นะแม่ถ้าจับดีๆครับ โอ้จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าบางบอนวิลล่า พี่หานี่ให้สัญญาแล้วครับ ตั้งเตะทิ้งบอลยาวขึ้นมาฟรีดอมก็ยังไม่ผ่านครับปิงเตะทิ้งออกข้างไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ พุ่งย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับฟรีดอม ไปเอามาทางซ้ายครับ แล้วจ่ายทิ้งมาที่ว่างจังหวะนี้มัดให้มาเบิร์ดตรงกลางมีพื้นที่ไหลแล้วยิงบอลโอ้โหค่อยๆย้อยแล้วตกหลังคานครับ พยายามจะทำกันเร็วแล้วสำหรับฟรีดอมเนี่ยต้องการแค่ประตูปลดล็อกเท่านั้นครับพวกเขา ถ้าได้มาทั้งหนึ่งประตูในลูกเกมถือว่าสนุกแน่นอนครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ หลบให้โอ้โหตรงกลางไม่ดีแต่ว่าพี่เต้ไปแย่งกลับมาได้แล้วเปิดลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ ไปเอาจังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับยอมเสียไปลูกทุ่มครับ ทุ่มมาตรงกลางหลุดเลยครับแล้วพี่เต้ยิงด้วยซ้ายเบาเกินไป จังหวะสองไปทิ้งขึ้นหน้ามาอีกทีหนึ่ง วัดหม่งทิ้งออกข้างไปแม่ต้องเด็ดขาดครับแล้วดูครับลงไปประจำตำแหน่งที่เดิม แม่ก็ยังเตะทิ้งออกไปได้แม่บางบอนวิลล่าดูวันนี้ช่วยกันเล่นจริงๆครับ เปิดยัดเอาแล้วโอ้โหมัดอีกแล้วครับ แม่วันนี้มันยังขาดขาดกันเกินกันอยู่ในจังหวะสุดท้ายครับ โอ้โหแล้วเป็นมัดเนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสเยอะถ้าจะที่สุดเลยของฟรีดอมครับ แต่ว่ามันยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่นิดๆหน่อยๆครับสำหรับฟรีดอม โอ้ขอแค่ประตูแรกเนี่ยมามีโอกาสเลยครับ
เฮ้ยคนที่ว่างๆเรียกบอลหน่อยเลย
ตั้งเตะจากแดนตัวเองครับทิ้งบอลยาวออกมาทางซ้ายกบพักออกให้เพื่อน แล้วเอาบอลจะข้ามตัวมาจังหวะนี้แล้วออกมาเล่นเองครับเอก เอาจังหวะสุดท้ายเป็นทางด้านฟรีดอมได้ทุ่มด้วยครับ โอ้โหดูว่าผู้สับตัวออกมาเล่นเองและทุ่มเองด้วยครับขนานเส้นมาทางซ้าย เอาแล้วมิ้วเตะออกข้างไปเลยครับ
กดดันเลยกดดันเลย
เล่นสั้นมาแบตโยกเข้าในสวยครับจังหวะนี้มีพื้นที่ยิงไกลแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่ายิงเนี่ยบอลอาจจะไม่แรงก็จริงนะแต่ว่าทิศทางเนี่ยโอ้โหสมบูรณ์แบบครับ วิ่งเข้าไปเสียบเสาสองนะขวามือแม่โอ้โหแบตจรันสีครับเอาจนได้ครับแล้วต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูเนี่ยโดนบังอยู่ด้วยครับ โอ้โห แม่มาได้ประตูที่3ถือว่าโอ้โหประตูนี้นี่ ทำให้ฟรีดอมนี่พบกับความลำบากเป็น3เท่าตัวแล้วตอนนี้ ไหลมาถึงหรือเปล่าปั๊มบอลกันจังหวะท้ายโอ้โหก็ยังไม่ผ่านครับวันนี้เนี่ยการให้บอลกันติดกันนิดๆหน่อยๆฟรีดอมเนี่ยเสียอีกแล้วครับ แล้วเบิ้ลมาพี่อาทางขวามีจังหวะนี้จับแล้วตรงกลางเรียกบอลอยู่ล็อกเข้าในมาแล้วคืนจังหวะสุดท้ายปิงยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหปิงนี่ต้องบอกว่าจังหวะที่เติมขึ้นมาถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับแล้วยิงต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบเลยประตูนี้โอ้เป็นไปได้ครับบางบอนวิลล่าฟอร์มเก่งแบบนี้ไม่ได้เห็นมาเป็นหลายปีแล้ว โอ้โห นำคู่ต่อสู้ถึง4-0เลยครับ ฤดูกาลนี้นี่อาจจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของพวกเขาก็ได้ โอ้เริ่มแข่งมาทัวร์นาเมนต์นี้ต้องบอกว่าเกมต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเลยครับในหลายๆแมตช์ครับ แมตช์ที่น่าจะชนะก็กลับไปแพ้แล้วตูก็ขึ้นมาไปจับแล้วยิงไม่เหลือครับโอ้โหไป2ลูกครับ เป็นไม่ได้ครับแม่จังหวะแบบนี้ครับ โอ้บางบอนวิลล่านี่วันนี้แกเล่น top form จริงๆครับแล้วมาจริงๆเนี่ยมาเจอกับทีมอย่างฟรีดอมต้องบอกว่าแม่ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเจอของแข็งด้วยซ้ำครับ แต่ว่าวันนี้โอ้โหเป็นทางด้านอ้าวเราเรียบร้อยเหมือนกันครับ โอ้โหเคลียร์เปลี่ยนจุดครับ โอ้ยิงเข้าเลยครับเคลียร์เริ่มเกมแล้วสำหรับฟรีดอมครับ นี่ครับตอนนี้ต้องเล่นให้เต็มที่ไว้ก่อนนะสำหรับฟรีดอมครับเรื่องสกอร์เนี่ยอย่าเพิ่งไปสนครับ โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ไล่มาเป็น1-5ครับ
เย็นๆเย็น
ทุ่มยัดมาแล้วจังหวะนี้แปะ โอ้โหเล่นลูกนี้เกือบจะช้าเกินไปครับ
กบยืนตรงกลางเลยกบ
กระโดดมาแล้วลูกนี้เอาตรงกลางจังหวะสุดท้าย ให้บอลกันไม่ดีแล้วดูว่าจะโดนสวนกลับมามัดเบิร์ด ซ้ายมีจ่ายไม่ผ่านอีกครับปิง ให้โอ้โหจังหวะสุดท้ายแบตโอ้โหทันด้วยครับแล้วปิงโต้ขึ้นมาจังหวะนี้หลุดมา2คนปิง จังหวะสุดท้ายเปิดเข้ามาไม่ได้ครับ ได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาแทนครับสำหรับบางบอนวิลล่า เหลืออีกประมาณ4นาทีสุดท้ายครับนำอยู่5-1ครับ โอ้โหสำหรับบางบอนวิลล่าเกมนี้อย่างที่บอกครับ เล่นดีจริงๆครับมาตั้งแต่ช่วงสตาร์ทเกมนี้ได้ประตูค่อนข้างจะเร็วครับจากประตูของกบครับ ทุ่มโอ้โหแล้วจังหวะนี้ขนานเส้น ออกข้างไปก่อนแล้วครับ เอก ตอนนี้นี่เอกนี่ออกมาเป็นผู้เล่นแล้วจากเป็นผู้รักษาประตูอยู่ครับเบิร์ดให้มาจังหวะนี้มัด ล็อกเข้าในสวยแล้วทางขวามีจังหวะนี้แปะจับบอลแรกไม่ดีครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เข้าซองผู้รักษาประตูครับ เอาถอยมาเตะทิ้งลูกนี้ เกือบจะทำของง่ายเป็นของยากครับ เดี๋ยวรอลูกตายก่อนครับ อ๋อตอนนี้ขึ้นมาอีกครั้งครับนิ้ว ครับฟรีดอม หนุกขึ้นมาเซตนี้ต้องได้แล้วจังหวะนี้ยิงมาปัดทิ้งจังหวะสองเตะทิ้งยาวขึ้นหน้ามามิ้วมง จังหวะสุดท้ายปิงเอาเตะแล้วไปไหนไม่รู้ จังหวะสุดท้ายกรรมการไม่ว่าอะไรครับเป็นการปั๊มบอลกันแล้วเปิดย้ำกลับมาอีกทีนึงก็ยังไม่แม่นครับแม่ดูครับ แบตบังเราจะไปต่อได้หรือเปล่าครับโอ้โหดูว่าบอลติดเท้ามาแบต ขยับแล้วเจอสองคนล็อกเข้าในได้แล้วเปิดกลับมาตรงกลางไม่มีใครครับโอ้โห จังหวะนี้ให้ไม่ดีครับกบยิงสวนแล้วไม่ตรงกรอบครับจะมีการเปลี่ยนตัว ตอนนี้โอ้ปิงนี่ไม่ไหวแล้วครับยิงไป2ประตูนี่พละกำลังหมดแล้วครับ ต้องเปลี่ยนเอาตัวสดๆลงมาสำหรับบางบอนวิลล่าครับส่งคอนเต้ลงไปครับ ยังเป็นบอลของฟรีดอมครับเราไหลจังหวะนี้ครับมัดตรงกลางเบิร์ดประคองเพื่อนอยู่แล้วให้ไม่ผ่านอีกครับโอ้มัดวันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าฟอร์ม drop ลงไปครับ เปลี่ยนแปะออกครับตอนนี้โอ้โห ทำทุกวิถีทางแล้วฟรีดอมเกมวันนี้ไม่ประติดประต่อกันเลยครับไม่เหมือนปกติครับแล้วมัดปาดมาจังหวะท้ายก็ยังเตะทิ้งออกไปได้ครับ โอ้โหเป็นทางด้านบางบอนวิลล่าวันนี้เล่นได้ดีจริงๆครับทั้งรุกและรับครับ มัด เปิดจัดมาเข้าซองครับโอ้แล้วพุ่งเร็วหลุดเลยครับแบตปล่อยบอลตกจังหวะหนึ่งแล้วบังอยู่ จังหวะสุดท้ายคืนมาผู้สับตู แบตโอ้โหยังได้แล้วก็จังหวะที่โดนเข้าจากด้านหลังกรรมการให้เป็นฟรีคิกอีกครับ โอ้โหดูว่าแบบเมื่อสักครู่นี้แกคนเดียวครับกองหลัง 3-4 คนนี่ เอาไม่อยู่ครับดูว่าต้องตัดด้วยการฟาวล์ครับ แล้วมาเสียเป็นฟรีคิกโอ้โหวัดนี่จะลงมาขอยิงหรือเปล่าครับ มาจากเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับกำแพง2คนแล้วปั่นโค้งลูกนี้เอ้าแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห วัดนี่ไม่ได้ทำประตูแบบนี้มานานแล้วแต่ก็ทำได้โอ้โหแบบนี้นี่ โอ้โหวันนี้นี่เล่นต้องบอกว่า top form จริงๆครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับโอ้คนที่ไม่เคยทำประตูในหลายๆเกมวันนี้กลับมาโอ้ top form พร้อมกันทั้งทีมเลยสำหรับบางบอนวิลล่าครับ โอ้แล้วบอลตกจังหวะนี้ให้ตรงกลางไม่ดีครับ จังหวะสองเบิร์ดลงมาช่วยเกมรับแล้วถูกครับปล่อยให้ เบิร์ดเล่นอีกครั้งนึงแล้วโอ้โหบอลมันขุกขิกอยู่จังหวะท้ายล้มไปกรรมการไม่ว่าอะไรครับเบิร์ดให้ตรงกลางมาเอกแต่เข้าในแล้วก็ช้าไปนิดนึงจังหวะท้ายกรรมการไม่ว่าอะไรครับ แบต ไม่จะแตะลอดขาไม่ได้ครับ ให้มากบ1-2แบตแล้วจะโอ้โหจะลุย2คนไม่ผ่านครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วสำหรับทีมในครึ่งเวลาหลังครับทดกัน2นาทีครับ มีเวลาอีก2นาทีครับสำหรับทั้ง2ทีม จะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับ แล้วจังหวะนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นเตะมุมของทางด้านฟรี บางบอนวิลล่าอีกครับ ตอนนี้ก็ไม่รีบแล้วครับผู้เล่นของบางบอนวิลล่าครับนำอยู่6-1ครับ แบต ให้มาเต้ ปล่อยบอลแล้วก็กลับไปตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูครับออกมาเล่นกันหมดแล้วตอนนี้นี่ครับมีส่วนกับเกมทุกคนครับสำหรับบางบอนวิลล่า ให้ออกไปทางขวา โอ้โหแล้วหลอกจังหวะนี้สวย ยัดมาเสาไกลไม่ผ่านครับ แล้วโอ้โหดูกบ <laughs> จังหวะจะไปแย่งกลับมาเสียบอลแล้วโต้กลับมา3-2ครับมัด ยิงเองแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหผู้รักษาประตูจะไปใช้ขาเล่นครับ โอ้โหเสร็จเลยครับดูว่ามัดยิงลูกนี้ยัดเสาสองเข้าไปครับ กบขึ้นมาทางขวาจังหวะนี้ จะไปต่อไม่ได้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับ ที่ต้องบอกว่าเล่นกันได้ค่อนข้างจะสนุกครับเมื่อวันนี้ถ้าเทียบกันตามฟอร์มตามผลงานที่ผ่านมาเนี่ยฟรีดอมจริงๆเหนือกว่าเยอะครับ แต่ว่าพอลงสนามจริงๆโอ้โหเป็นทางด้านบางบอนวิลล่าครับได้ประตูเร็วแล้วก็ หลังจากนั้นครับ ดูครับมาได้ประตูที่2ติดต่อกันยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งฟรีดอมแล้วก็บางบอนวิลล่ามาวันนี้เล่นกันสนุกจริงๆครับ